สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนนะครับก็จะพาท่านนะครับมานะครับ ดูนะครับวันนี้จะเป็นนะครับอ้อย นะครับที่ได้มาปลูกไว้ครับเพื่อน อันนี้ก็พานะครับมาอัปเดตดูนะครับความสวยงาม นะครับอันนี้ก็นะครับ เป็นนะครับปลูกแบบร่องคู่ครับเพื่อนเห็นไหมครับ ร่องหนึ่งก็ห่างกันประมาณคืบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นร่องคู่นะครับทดสอบดู นะครับไม่ใช่เป็นการปลูกแบบ ถาวรนะครับเพื่อนนี่เป็นการทดลองดูนะครับเพื่อนทดลองดูว่า ปลูกแบบร่องคู่นะครับว่ามันจะโอเคไหมครับ นี่ร่องคู่นะครับมันจะเป็นร่องกลางครับร่องกลางนะครับเม็ดหนึ่งนะครับเพื่อน เม็ดหนึ่ง นี่ก็เม็ดหนึ่งนะครับ นี่ร่องกลางเม็ดหนึ่ง อันนี้ไม่ถึงเม็ดนะครับร่องกลางไม่ถึงเม็ดนะครับอันนี้จะครึ่งเม็ด นะครับ อันนี้ก็จะครึ่งเม็ดนะครับอันนี้ก็ปลูกนะครับเน้นที่พื้นที่น้อยนะครับเพื่อน เน้นที่ว่าพื้นที่เราน้อยนะครับก็เลยนะครับใช้แบบ นะครับปลูกเน้นถี่เข้าไว้นะครับเพื่อน นะครับ ปลูกทีนะครับวันนี้ไม่ได้เป็นกอครับปลูกเป็นแถวยาวนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเพื่อน นี่ก็จะเป็นนะครับส่วนหนึ่งก็นะครับ นะครับส่วนกอนี้นะครับ กอนี้ก็จะเป็นนะฮะสายน้ำผึ้งนะครับ ปลูกไว้อยู่สองหลุมนะครับเพื่อน ซึ่งนะฮะตัวลำจะออกเป็นสีแดงนะครับ ดูจากใบแล้วก็ไม่น่าจะใช่นะครับเมอริชาร์ดนะครับแต่ก็น่าจะเป็นสายน้ำผึ้งนะครับ มีแค่สองหลุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับสูตรสูตรนะครับลูกระนาดนะครับที่เคยได้นะครับ ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้นะครับชมนะครับตอนที่เราได้ปลูกครับเพื่อน วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับหลังจากปลูก ผ่านมานะครับ สองเดือน สามเดือนนะครับก็ได้จะได้อยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ก็นะครับเก็บหญ้า ใส่ปุ๋ยนะฮะยกร่องเรียบร้อยนะครับเพื่อนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เก็บหญ้าร่องกลางครับเลี่ยมนะครับเพื่อนไม่เหลือสักต้นนะครับ แล้วก็เอาดินส่วนหนึ่งนะครับมาโปะโคนนะครับเพื่อนนะฮะกัน กันนะครับอ้อยล้มนะครับแล้วก็ ใช้ดินโปะโคนนะครับข้อดีคือนะครับ ทำให้อ้อยนะครับแตกกอนะฮะแล้วก็ ลำต้นแข็งแรงนะครับลำต้นใหญ่แข็งแรงนะครับแต่กอดีนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ อันนี้ร่องกลางก็ก็เห็นไหมครับ ใช้นะครับดินร่องกลางครับโปะโคน อันนี้นะครับพื้นที่น้อยนะครับก็เลยนะฮะต้อง ใช้การปลูกแบบนะครับ สูตรนะฮะ สูตรพื้นที่น้อยนะครับปลูกเน้นหนาเข้าไว้นะครับอ้อยมันจะสูงครับจะยืดนะฮะ ไม่ใช่ปลูกพื้นที่น้อยนี่ไม่ได้ได้ปริมาณน้อยนะครับ ปลูกพื้นที่น้อยนะครับแต่ปุ๋ยถึงนะครับมันก็จะสูง นะครับแจ้งกันสูงครับเพื่อนนะฮะ แต่เราต้องนะครับมีไม้ค้ำให้ดีนะฮะ ผมเดานะครับห้าเม็ดไม่อยู่นะครับอ้อยชุดนี้นะครับ จะเห็นว่าต้นไม่ค่อยจะใหญ่นะครับเพราะว่าจะเน้นนะครับปลูกหนา ต้นไม่ใหญ่แต่ก็จะได้ที่ความยาวครับเพื่อน เห็นไหมครับ อันนี้ไม่กี่เดือนเองนะครับเพื่อน นะครับ ปลูกน่าจะเดือนนะครับเมษา ปลูกเดือนเมษาครับพฤษภามิถุนานะครับ อันนี้กลางมิถุนานะครับอ้อยก็ขนาดนี้แล้วนะครับ อ้อยเดือนกว่าๆครับเพื่อนนะครับ ก็โตเร็วมากครับ นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากนะครับการนะฮะใส่ปุ๋ยดูแลใจใส่นะครับเพื่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็กำลังแตกกอนะครับ พอดีเจ้าของนะครับก็ มาลอกใบออกนะครับก็ แนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งให้อ้อยมันนะฮะ สูงกว่านี้นิดนึงนะครับค่อย จัดการเรื่องใบนะครับให้มันนะครับแข็งแรงก่อนนะครับเพื่อน คลิปนี้นะครับ พามาชมนะครับเพื่อนนะครับ มีน้อยครับแปลงเนี้ยมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเพื่อน อีกสัก สองเดือนก็นะครับจะลงปุ๋ยครับเพื่อน เอาให้ สูงที่สุดนะครับ แล้วก็มันอยู่นะครับกลางหมู่บ้านนะครับไม้ไผ่นะฮะอุปกรณ์ก็ไม่น่าจะหายากครับก็เลยนะครับ จะลองเล่นปุ๋ยอัดปุ๋ยดูนะครับว่ามันจะนะครับจะยาวถึงที่สุดนะประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับนะครับเจ้าแปลงนี้นะครับเพื่อนครับ คลิปนี้นะครับก็ ยังไงนะครับก็ฝากนะครับกด นะครับไลค์กดติดตามนะครับ กดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนขอบคุณมากครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะดินที่ นะครับ มานะครับยกกลบโคนนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ จะทำให้ต้นอ้อยนะครับ มีความแข็งแรง นะครับเพื่อนเห็นไหมครับ อ้อยจะเขียวนะครับเพื่อนสวยนะครับ เห็นไหมครับ